สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับ Truck Gun Club จะพามาพบกับ FRR 210 แรงม้า ช่วงเชสซียาวนะครับ6เมตรครึ่งหรือ6เมตร60ตัวถังนี้น่าสนใจทีเดียวครับ เป็นแบบกระบะเหล็กพื้นเรียบเนาะ นี่ เป็นอีกหนึ่งตัวถังที่น่าสนใจครับเพราะว่า เป็นพื้นเรียบก็สามารถใส่งานได้แบบเรียกว่าค่อนข้างหลากหลายเนาะเป็นพาเลทนี่เหมาะมากแล้วก็เป็นเหล็กรูปพรรณต่างๆ ก็เหมาะเช่นกัน นะฮะจะวางคอยเหล็กวางถัง ค่อนข้างจะ ฟรีฟอร์มนะครับ เป็น พื้นเรียบนี่เลย แล้วก็มี ช่องสำหรับ เสานะครับเสียบ หลักเสา ตัวนี้ก็ยาวอยู่ประมาณ6เมตรครึ่ง อันนี้เน้นตัวถังให้เลยนะครับพอดีเห็นเป็น พื้นเรียบกระบะพื้นเรียบก็ เอามาทำคลิปให้ดูเลย ก็สำหรับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมี ตัว นี้หูสำหรับรัดเชือกนะครับ หูด้านข้างด้านล่างนี้ก็มีเนาะ ก็สามารถสร้าง พิเศษได้นะครับ เหล็กเสียบนี้ก็น่าจะเก็บไว้ใต้ท้องรถนะครับเดี๋ยวผมดูเหล็กเสียบให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ๋อนี่ตรงนี้พิเศษด้วย ถ้าตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่ครับหูรัดด้านบน ก็ทำมาให้ ดีเทลดีครับคันนี้ ดูแข็งแรงดูรอบๆคันอีกสักครั้งหนึ่งครับ กว้างน่าจะเต็มที่เลยได้เลยครับ2เมตร30นะครับสำหรับ คันนี้ ยาว6เมตรครึ่ง นะ แล้วก็ เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลครับอันนี้ได้ถังน้ำมันแบบ200 ลิตร ไปด้วยเลย นะ ก็ทำ จากนครศรีเอนจิเนียริ่งนะครับ ก็อู่นี้ก็ อยู่มานานหลายสิบปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นกระบะต่างๆนครศรีก็ เป็นงานของเขาเลยนะฮะ งานถนัดของเขาเลย นะ สำหรับ FRR 210 แรงม้านะครับผม แนะนำ อย่างนี้อีกทีหนึ่งครับก็จะมี ช่วงความยาวเนี่ย4เมตร30นะครับ5เมตรครึ่งแล้วก็6เมตรครึ่ง6เมตรครึ่งก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ สังเกตจากด้านนอกถ้าประตูเมื่อกี้เปิดไม่ได้นะครับก็ดูจาก เลขซีข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ถ้าต่อจาก ตัวเลข FRR 90N นั่นแหละครับก็คือตัว ยาว6 เมตรครึ่ง นี่ ถ้าอยู่ข้างในตรงนั้นนะครับ โน่อันนั้นก็จะเป็น FRR 210 แรงม้าเหมือนกันแต่เป็นต่อตู้เนาะเดี๋ยวเราจะรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งให้ดูนะครับแต่อันนี้ให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวลูกค้าน่าจะมารับแล้วเตรียมส่งมอบ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับสำหรับพื้นเรียบ เป็นแบบ บรรทุก วัสดุที่เป็นพาเลทเป็นแท้ง เป็นถัง แล้วก็ต้องการน้ำหนักนะครับพื้นที่ตัวนี้ freeform ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็รบกวนนะครับฝากกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง Truck Gun Club ด้วยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการรับชมติดตาม วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ